ที่เราลวกไว้เนี่ยครับ ใส่ลงไปเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ ช่องตั้มครัวบ้านทุ่งครับ มื้อนี้ผมมาเฮ็ดผัดเผ็ดปลาไหลสู่กินสู่เบิ่งครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดผัดเผ็ดปลาไหลนะครับนี่ ปลาไหล ปลาไหล
ไม่ตายมาแล้ว
ตายมาแล้วครับนี่ ต้นนั้นเนี่ย
ค่อยไป
ต้นใบค่อยไปค่อย ค่อยหูดออก ถ้ามีขี้เถ้าก็ขี้เถ้าหูดออก ขี้เถ้าบ่มีมื้อนี้ ขี้เถ้ามันไปใส่เบิดบ่นี่ <laughs> ตีขึ้นหลายขี้เถ้าเฮา ไปสิรูดกำเกลือ
ต้นไม้มัน
ฮะ
พ่อไปใส่ต้นไม้เหมือน
ว่าอยู่มีขี้เถ้าหูดอันปลาไหล เมือกมัน เกลือหูดออกข้าวออก โอ้ย เหนียวถึงข้าวมัน ปึ๊บ กระดูกสันหลังนั่น ปึ๊บเลย สับใหญ่ๆไปเลย ผ่านเนาะแม่เนาะ มันจะสับหน่อยดอก กินคำใหญ่ๆไปเลย ล้างจนน้ำมันเนี่ย จนน้ำมันแดง จนน้ำมันใสจริง จะเอาครับ มันจะมี เนี่ย มันจะมีไอ้หยังวะ ไส้มันนะครับ เอาออกให้มันทุกบ้องนะครับนี่ เอาออกทุกบ้องเลยครับเนี่ย พวกไส้พวกหยังมันออก เก็บออกทุกบ้องเลยนะครับ มันจะมีไส้อะโอนไว้ เก็บออกหมดทุกบ้องนี่ครับ ไส้มันเห็นบ่ มันเก็บไว้ข้างในเหมือดนะครับ พยายามเบิ่งให้มันเหมือดทุกบ้องครับนี่ ล้างมานี่ ล้างจนน้ำมันใสนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดวิธีแรกมันจานบ่หายคาวครับ น้ำมันเดือดเฮาเอาอันนี้ลงไปเลย ตุ่มครับ ครับ บ่ต้องคนครับ บ่ต้องคนเลย ลวกให้มันแยกออกจาก เห็นไหมครับ นี่มัน เห็นบ่ มันเริ่มแยกออกจากกันแล้ว ผู้ใดมาพ่อบ่ครับ ให้มันแยก ให้คาวมันแยกออกจากเนื้อปลาครับนี่ เครื่องนี่ครับ มาเบิ่งเครื่องกันครับนี่ เครื่องมันสิมีไอ้เครื่องผัดเผ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ มันก็จะมีกระเทียม มีหอม อันนี้เครื่องแกงตำนะ มีหอม มีข่าครับ มีข่านะครับ ไป อันนี้ผิวมะกรูดครับนี่ ผิวมะกรูด พริก แล้วก็พริกแห้งนะครับ เริ่มตำกันเลยครับ ใส่บักพริกกระเทียมลงไปก่อน กระเทียมหนึ่งกำมือครับ นี่ครับ พริกสดลงไปสี่ห้าลูกนะครับ แล้วก็พริกแห้ง ส่วนมากเน้นพริกแห้งครับ กะเอาครับ กะเอาประมาณปลาไหล 1 กิโล อันนี้ด้วยผิวมะกรูด ผิวมะกรูดลงครับนี่ ผิวมะกรูดเขาลงน้ำ ทีนี้ผิวมะกรูดลง อึ๊บ เอาเขียงมาห่อ นี่ พริกกับกระเทียมกับผิวมะกรูดใส่กันแล้ว ต้องตำทีละอย่างครับ มันจะได้แหลก แต่มันบ่แหลก ใส่ข่าไว้ครับ ข่าช่วยในการดับกลิ่น ช่วยเพิ่มกลิ่นหอม อันนี้หอมแดง เพิ่มความหวานของน้ำซุป เพิ่มความหวานของผัดแกง อันนี้พริกแกงเฮาบ่ซื้อนะครับ เฮาตำเอา เฮาตำโขลกเอาความหอมของเครื่องใหม่ๆ ให้หอม ได้วัตถุดิบทุกอย่างแล้วเฮาก็มาข้างกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันไปก่อน น้ำมันไปก่อนครับ เหมือนเดิมครับ บ่ต้องถ่ามันเดือดครับ ใส่ลงไปผัดเลยครับ เครื่องเฮาตำเมื่อกี้นะครับ ต้องรอให้เดือด ผัดให้หอมครับ ผัดให้เครื่องมันกลิ่นหอม ส่งกลิ่นหอมก่อน แล้วสมุนไพรเฮาตำเมื่อกี้นะ น้ำมันน้อยนิดนึง น้ำมันเพิ่ม ครับ เคี่ยวให้เครื่องมันหอมครับ กลิ่นสีเหลืองนิดนึงแล้วเราก็ใส่ที่เราลวกนะครับ นี่ เนื้อที่เราลวกไว้เนี่ยครับ ใส่ลงไปเลย พอมันลวกแล้ว เอาไปต้มให้ความเมือกออกจากปลาดุก เอ้ย ปลาไหล ผัดไปเลยครับ ผัดให้มันหอม เครื่องใส่น้ำครับขั้นตอนนี้ พอได้ที่แล้วนะครับ พอคั่วครับ คั่วได้ที่กลิ่นหอมแล้วเราก็ หอมครับ เติมน้ำล้างครกครับ เติมไป เนี่ย ตอนนี้ก็คือตอนขั้นปรุงครับที่นี่ ซีอิ๊วครับ เอ้ย มันซอสหอย 2 ช้อนโต๊ะครับ
ประมาณ
ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ <coughs> ซีอิ๊วขาวเข้าไปครับ เพื่อความหอมของผัดเรา มัน 1 ช้อนโต๊ะ <coughs> ผงปรุงรส นี่รสดีครับ รสดี
รสดี
ดีประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เอ้ย 1 ช้อนชาป่ะ ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะครับ เอา 1 ช้อนครึ่ง เอา ปลามันเยอะ น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลตัดรสนิดนึงครับ น้ำปลานิดนึงครับ น้ำปลาลงไป นี่เราก็คนนะครับนี่ โอ้ ไฟบูบเลย
อยู่ข้างหน้าได้มาตัดกระถาฐานบ่เที่ยง
ครับ ปรุง ปรุง ปรุงครับ ปรุงน้ำมัน นี่ครับ ปรุงน้ำนัวมัน นี่ปลาไหลตัวใหญ่น้อย เขาต้องปรุง ปึ๊บ ครับ ครับ ปรุงแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ ปิดฝาไว้ครับ จักหน่อยเราครับ กะว่าปลามันเปื่อยแล้ว เราจึงเปิดขึ้น เดี๋ยวเพิ่งให้มันแห้ง ใส่กระชายลงไปครับ ใบมะกรูด มะกรูด อันนี้ลงไปครับเนี่ย
หมักพริกไทยเม็ด
พริกไทยเม็ดลงไป
ไทยสด ไทยสด
เพิ่มความหอมมันก่อน เพิ่มความหอมมัน ปลาไหลตัวใหญ่ครับ เปื่อยยากหน่อย อันนี้กะเพราใส่ลงไปแล้วเนาะ ได้หอมนี่ครับ ปรุงไว้กันเลย เพราบ้าน เพราอยู่นี่ครับ เก็บอยู่นี่ละ เพราม่วงเนาะแม่เนาะ เพราม่วง เพราม่วงเขาเอิ้นเพราไงก่อนนะ
เพราแหล่
เพราแหล่หอมครับ
เพราบ้าน
ใส่ มีหลายสลายกะเพราครับ หอม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมมาเฮ็ดผัดเผ็ดปลาไหลสู่กินสู่เบิ่งครับผม ผัดเผ็ดปลาไหล แม่กินนำบ่ได้ครับมื้อนี้ ลาวบ่มัก แต่ของมักผมครับนี่ ของมักเลยพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหล กินเอาบรรยากาศข้างหลังครับ เป็นทุ่งนาครับนี่ อยู่ข้างนี่แหละครับ ข้างบ้านทุ่งผมนี่แหละครับ เห็นเรามานั่งกินอยู่ข้างทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างหลังครับ เปื่อยครับเนี่ย เปื่อยดีพี่น้อง บ่คาวครับ นัว เผ็ด จ้าจานครับ นุ่ม ของมักครับ แนวมักปลาไหล แก้คาวด้วยครับพี่น้อง พี่น้องแก้คาวนำต่อพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหล สู่เบิ่งสู่กินครับ นี่สูตรผมเฮ็ดเนี่ย สูตรนี้บ่มีคาวครับ เนื้อนุ่มเปื่อย หอมเข้าเครื่องของตัวปลาเลยครับ เนื้อมักครับเนี่ย ข้าวฮ้อนๆครับ เนี่ยอุ่นให้ฮ้อนๆ บรรยากาศมื้อนี้ มากินบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนนะครับ สู่พี่น้องเบิ่ง ผู้เฮ็ดงานทางไกลได้มีกำลังใจเฮ็ดงานนะครับเนาะ มีความสุข อันนี้พระอาทิตย์กำลังสิดับลงนะครับเนี่ย กำลังสิมืดครับ ตอนนี้ 5 โมงแลงครับนี่ บรรยากาศดี มีเสียงน้ำไหลครับนี่ เสียงน้ำไหลข้างหลังนะครับนี่ น้ำไหล เสียงเขียดจะนาฮ้อง สู่พี่สู่น้องเบิ่ง เปื่อยนุ่ม หอม เฮ็ดกินได้บ่ผิดหวังครับพี่น้อง สูตรนี้ หอมเผ็ด เครื่องนัวเข้าเนื้อ โอ้ ข้าวติดมือฮ้อน ข้าวกับฮ้อนพี่น้อง ใหม่ๆ จ้ะ จ้ะ เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง จะแซ่บคัก ผัดปลาไหล เปื่อยเปื่อยครับ ที่แรกผมเฮ็ดแบบว่า ผัด อยากผัดลงซื่อครับพี่น้อง ผัดอยากสอนสูตรวิธีทำกับข้าว เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ด เพราะว่าผมก็เฮ็ดกับข้าวมาแต่น้อย สมัยก่อนเนาะครับ สิบอกให้ฟัง พ่อแม่ไปเฮ็ดงานหมด บัดนี้พากันวันหยุด สิไปหาขี้ปอมกับเด็กน้อย กับน้อง รุ่นน้องครับ เฮาเป็นอ้ายหมู่นี่ครับ ไปหาน้องๆ สามสี่คน พอได้ขี้ปอมมาแล้ว กิ้งก่านะครับ ได้มาแล้วบัดนี้ บ่มีพ่อแม่ บ่มีไผเฮ็ดสู่กินบัดนี้ บัดนี้ก็พอจำเบิ่ง ยืนแม่เบิ่งผัดเบิ่งเพิ่นใส่นั่นใส่นี่ก็จำเอา ก็มาผัดสู่น้องกิน มาฟักมาผัดกะเพรา ผัดเทื่อหนึ่งแล้วแซ่บ เทื่อสองเทื่อสามไปก็แซ่บ ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆครับ เฮ็ดพวกนี้มาเรื่อยๆเลย เฮ็ดมาแต่น้อยเลยครับ พวกแนวอยู่แนวกิน อื้อหือ ครับ บรรยากาศวิวหลักล้านครับพี่น้อง ข้างหลัง เสียงน้ำไหล เสียงเขียดฮ้อง มาฝากเพื่อความสุขของพี่น้อง ที่แรกผมก็บ่อยากเฮ็ดจั่งซี้หรอกครับ อยากเฮ็ดลงหน้าตา บ่อยากกินเนาะ สู้ของเนี่ยครับ แต่ลองเฮ็ดคลิปอาหารแล้ว คลิปอาหารเฮ็ดลงแล้วมีแต่เสียงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว มันก็ผลตอบรับก็บ่ดีปานใดครับ บ่มีคนเบิ่ง บ่ค่อยมียอดวิวครับ ก็เลย เอ้า เฮาต้องเฮ็ด เฮ็ดแล้วเฮาต้องกินเบิ่งก่อนนะ กินให้เขาเบิ่งกับแม่ ก็เลยเริ่มมีคนเบิ่ง มีคนเบิ่งก็เลยเฮ็ดกินมากับแม่ตลอดเลยครับ เฮ็ดกินกันกับแม่มาตลอด ทีนี้ก็ มื้อนี้อาหารนี่มันบ่ถูกปากแม่ครับ เพิ่นบ่กินของปลาไหล พ่อก็บ่ค่อยได้ บ่อยู่ครับเนี่ย ก็เลยได้โซโล่เดี่ยว โซโล่เดี่ยวก็เลยหามุม มุมที่มันเป็นในวิวดีๆ เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งแหละครับ เอาหยังมาแลกบ่ได้บ่ยอมพี่น้อง โอ้ยเปื่อยหลาย ปลาไหลเนี่ยนะครับ เปื่อยยุ่ยครับพี่น้อง สูตรเนี่ย ข้าวฮ้อนๆเข้ากันครับ โอ้ข้าวติดมือพี่น้อง ติดมือติดมือ จ้ำน้ำ นี่ครับ สูตรนี้ครับนี่เปื่อยลุยรูดจากปากเลย รูดเลยครับเปื่อยครับ มีหดเสียงซ่าประกอบด้วยครับพี่น้องไม่ต้องใส่ซ่ายากเลย เสียงเครื่องเสียงน้ำไหล เครื่องเสียงเขียดห้องครับ เพราะตอนนี้5 โมงแลงแล้วครับนี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกลง กินนี้ งามมากครับ แซ่บครับน้อง ข้าวฮ้อน เผ็ดแซ่บนัว โอ้ ตัวนี้ครับ นี่ครับ โอ้ย บรรยากาศคักเดียว คักแน่พี่น้อง แดดค่อยๆ ลงมาเนาะ กินปลาไหล โอ้ แซ่บ เผ็ดแซ่บ สมุนไพรเข้าไป เผ็ด แซ่บ ข้าวก็ฮ้อน กินมาเป็นพิธีครับ เพราะว่ามันจะเวลาโดนครับ ผมเฮ็ดช่องใหม่เวลาโดน คนก็บ่ค่อยอยากเบิ่งครับผม คนที่บ่เบิ่งกัน ผมก็ทำพอประมาณส่ำนี้นะครับเนาะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณนะครับผมที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดคอมเมนต์มาต่างๆ ของช่องผมนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ แซ่บครับ